สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เซเฟส Love Tarot นะคะ วันนี้มาดูความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันนะคะ สถานะความสัมพันธ์ความรักของคุณก่อน แม่หมอจะเช็คก่อนว่าสถานะความสัมพันธ์ของคุณความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เรามาดูซิว่าคลิปนี้จะเป็นของใคร ขอเช็คพลังงานความสัมพันธ์ความรักของคุณในครั้งนี้นะคะ New Love เป็นความรักครั้งใหม่ มีคนเข้ามาจีบ มีคนเข้ามา ส่งความรู้สึกดีๆให้กับคุณ เขารู้สึกดีๆให้กับคุณ แล้วคนคนนี้ก็ ทำให้คุณมีความรู้สึกว่า ปลอดภัย ทำให้คุณมีความรู้สึกอุ่นใจอ่ะ มันเหมือน เขาเข้ามาในรูปแบบของการเป็นความอบอุ่น เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นคนที่คอย support เป็นคนที่คอยห่วงใยคุณ เป็นความรักที่ดีเลยนะคะ แต่ทำไมใบนี้ออกมา ใบนี้ออกมาหมายถึง แม่หมอว่าคนรอบข้างคุณไม่เห็นด้วยหรือเปล่า คนรอบข้างคุณไม่เห็นด้วยหรือเปล่า หรือว่า คุณยังไม่กล้าที่จะเปิดใจกับคนคนนี้ กับความรักครั้งใหม่ในครั้งนี้ หรือคุณยังลืมคนเก่าไม่ได้ หรือคุณยังรู้สึกเปรียบเทียบเขา กับ คนในฝันของคุณอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เขาอาจจะไม่ใช่คนในฝันของคุณ เขาอาจจะไม่ใช่ คนที่คุณคิดว่า จะต้องออกมาในรูปแบบนี้แบบนี้ คนคนนี้นะ เป็นความรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ย แม่หมอเห็นว่าสมมุติว่าคุณมีคนที่เข้ามาหลายๆคนเนี่ย คนเข้ามาจีบเนี่ย แต่คนคนนี้ไม่ได้อยู่ใน เขาเรียกชาร์ตของคุณเลยอะ นี่เป็นพลังงานอะที่เขาจะมามอบความรู้สึกดีๆ แล้วคนนี้เขาจริงใจมากๆอ่ะ คนคนนี้คุณไม่คิดเลยแหละว่าคุณจะชอบเขาได้อ่ะ เขาไม่ใช่สเปคคุณเลย แล้วเขาไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลย ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นพลังงานของความรักที่เขาต้องการที่จะมาอ้อนวอน คุณอาจจะเป็นคนที่ มีคนเข้ามาจีบเยอะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีความมั่นใจในตัวเอง แน่นอนที่สุดเขาพุ่งมาเลยนะ แม่หมอเห็นถึงคนคนนี้ เขาพยายามที่จะเสนอตัว พยายามที่จะดึงดูดความสนใจคุณทุกอย่าง แต่คุณยังไม่ได้เปิดใจอ่ะ คุณยังคิดว่าเขายังไม่ใช่อ่ะ เขาไม่ใช่สเปค เขาไม่ใช่สเปคเลย มันดูแตกต่างมากๆ มันดูเคมีไม่ตรงกันเลย ในความรู้สึกนะ เป็นพลังงานของการที่คนคนหนึ่งอ่ะจะพุ่งเข้ามาหาคุณ จะมา ขายขนมจีบ จะมาเสนอความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แต่คุณจะยอมรับเขาไหม คุณจะเปิดโอกาสให้เขาไหม ก็เป็นอีกเรื่องนึง แล้วทีนี้มาดูกันว่า วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมกับพลังงานความรู้สึกของคุณตรงนี้ถ้าใช่นะว่ามีคนที่คุณไม่ชอบเขาอะเข้ามาจีบแล้วพยายามเข้ามาในทุกๆครั้งในทุกๆวันแต่คุณรู้สึกว่ามันอึดอัดอะมันยังไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ใช่ แต่คุณก็ไม่ใช่ว่าปฏิเสธเขาอะ ถ้าเป็นพลังงานของคุณในวันนี้นะก็ฟังกันต่อเลยว่าไพ่อยากจะบอกอะไรอยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ สี่ดาบคุณเฉยๆจริงๆด้วยอ่ะ แล้วก็8เหรียญ5ดาบ High Priestess แล้วก็4ไม้เท้านะคะ ไพ่อยากบอกอะไรในความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้ใต้สำรับเป็น Judgment ไพ่อยากบอกว่าคุณเฉยๆมากเลยนะคุณยังไม่เปิดใจคุณยังไม่เปิดใจคุณรู้สึกว่า มันน่าเบื่อสำหรับความรักตอนนี้ยังปิด ยังไม่อยากรับความสัมพันธ์ใดๆกับใครเลยอยากที่จะมุ่งเน้นไปในทางการงานการเงินมากกว่าทำงานหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัวมากกว่าคุณไม่สนใจเรื่องความรัก ที่ไพ่ออกมาคือไม่สนใจเรื่องความรักเลยถ้าคนคนนี้เข้ามาก็มีแต่จะเจอคุณวีนคุณเหวี่ยงไปแล้วก็ คุณยังปิดตัวเองที่แม่หมอเห็นคุณยังปิดตัวเองคุณมุ่งหาความสำเร็จของตัวเองก่อนน่ะยังไม่ได้เปิดใจเปิดความรู้สึกให้ความรักครั้งใหม่ คนคนนี้เข้ามาแล้วเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ยเขาเข้ามาแล้วเขา หลงเสน่ห์คุณเข้าแล้วล่ะเพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนที่เก่งรอบด้านเป็นคนที่ขยันมี passion มองอนาคตทุกอย่างเลยเขาประทับใจคุณในเรื่องนี้แต่คุณก็ไม่โฟกัสที่ความรักอยู่ดีอะทำยังไงล่ะขอให้ไพ่ช่วยบอกต่อนะคะ Three of Cups Four of Cups King of Wands The Chariot Three of Pentacles สิ่งที่ไพ่อยากบอกต่อนะก็คือ เขา เข้ามาแบบเพื่อนก็ได้เดี๋ยวอีกสักพักนะเขารู้ว่าคุณไม่สนใจเขานะเขาจะเข้ามาในรูปแบบเพื่อนเลยไม่เป็นไรคุณไม่รับรักเขาก็ได้ไม่เป็นไรแต่เขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่วันยังค่ำนั่นแหละเขาพยายามที่จะมายื่นถ้วยเห็นไหมแต่คุณไม่สนอ่ะเขาจะยื่นถ้วยไม่ว่าช่องทางไหนคนนี้ตื้อมากๆเลย คนนี้ตื้อคุณมากๆเลยเป็นพลังงานของคนที่หลงเสน่ห์คุณจริงๆจังๆมากๆแล้วก็ไม่ลดละถ้าคุณ พูดไม่ดีด้วย หรือถ้าคุณพยายามสกัดออกไปอะไรเงี้ยเขาก็จะสู้อะ King of Wands เขาก็จะสู้ยังไงก็ไม่ถอย ยังไงก็ไม่ลดละ ถึงให้คุณว่าคุณให้คุณพูดอะไรแรงๆไปเขาก็ไม่โกรธเขาจะเป็นคนที่เป็น Chariot อะเป็นคนที่มุ่งมั่นมากๆ ที่จะ ทำยังไงก็ได้ให้ประสบความสำเร็จทำยังไงก็ได้ให้ชนะใจคุณ นะคะ แล้วดูใต้สำรับที่เป็นอะไร Ten of Cups เขามีความหวังที่จะให้คุณมาอยู่ในใจเขา คุณจะหลุดเขาได้หรือเปล่าแม่หมอไม่แน่ใจเพราะเขามุ่งมั่นมากๆเลย คนคนนี้แบบเอาจริงเอาจังมากๆ คนคนนี้แบบมาแรงมาเร็ว คุณอาจจะแพ้ทางเขา เพราะเขาแรงมากเลยบอกเลย เขาแรงมาก ดูซิเดี๋ยวให้ไพ่บอกต่อนะว่าในอนาคตอันใกล้ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไง เขาไม่ลดละหรอก จอมตื้อมากๆ เขาแบบตื้อเท่านั้นที่ครองโลกเลยดูแล้วอะ Judgment ใต้สำรับเมื่อตอนแรกนะ แล้วก็ราชาถือดาบ ราชินีถือถ้วย แล้วก็แปดไม้ แล้วก็เก้าดาบ เก้าดาบ คือทุกใบอ่ะแม่หมอมองเห็นภาพเลยนะในอนาคตอันใกล้เนี้ยแม่หมอมองเห็นภาพแต่แม่หมอขอขยายเก้าดาบหน่อย เก้าดาบเป็นสามดาบ เป็น Six of Pentacles เป็น Death Ten of Cups Ten of Swords มันมีความในใจของคุณแม่หมอเห็นถึง อันนี้แม่หมอรู้ละ แม่หมอรู้แล้วเก้าดาบคืออะไร แต่จะบอกก่อนในอนาคตอันใกล้ระหว่างคุณกับเขาอะ คุณจะยอมรับเขาได้นะ มันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาปลดล็อกอะบางสิ่งบางอย่างเข้ามาปลดล็อกความรู้สึกของคุณ ถึงแม้เขาไม่ได้มาเรียกร้องอะไรมากมาย แต่เขาแค่มีความรู้สึกว่าเขาชอบคุณเขารักคุณเท่านั้นเอง เขาจริงใจ เขาจริงจัง เขาไม่ได้มาแบบ เจ้าชู้หรือว่ามาแบบเล่นๆคบไปแบบนั้น เขารู้สึกว่าเขาคนคนนี้อ่ะคุณน่ะคือคู่แท้ของเขา คือคุณคือคนที่เขาต้องการที่จะให้มาเป็นคนในครอบครัวเลย อยู่กันสร้างฐานะสร้างครอบครัว คุณเป็นคนใจดี คุณเป็นคนมีเสน่ห์ คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนหล่อในสายตาของเขาเขาหลงเสน่ห์คุณน่ะพูดง่ายๆหลงเสน่ห์คุณมากๆ แล้วก็แม่หมอเห็นว่าคุณจะ อ่อนลง ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ คุณจะอ่อนลง คุณจะเข้าใจว่า เออเขาไม่ได้กดดันอะไรคุณเลย แต่เขาต้องการแค่แบบอยากให้คุณพูด ดีๆกับเขา หรือต้องการแค่ให้คุณเปิดใจยอมรับเขาบ้าง เขาพยายามที่จะให้เวลาคุณในการยอมรับความเป็นตัวเขา พูดง่ายๆเขามาแรงแล้วก็จริงใจ จริงใจแล้วก็ แม่หมอว่าเขาเป็นคนที่ พูดตรงนะทำงานเก่ง มีวิสัยทัศน์เป็นคนฉลาด แต่คุณนี่แหละยังลืมความรู้สึกเก่าๆไม่ได้ คุณยังลืมความ เจ็บช้ำหรือว่าคุณอาจจะลืมประสบการณ์ เรื่องเดิมๆของคุณไม่ได้อะ มันเลยติดนิดนึงอ่ะมันติดตรงที่ว่าคุณลืมไม่ได้ คุณมีความรู้สึกว่าคุณหมดศรัทธากับความรักไปแล้วอ่ะคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองคุณมีความสุขแล้วที่คุณทำงานหาเงินพัฒนาตัวเองอะไรแบบนี้พอมีใครเข้ามาคุณก็กลัวว่าสิ่งนั้นมันจะแย่ขึ้นมาอีกสิ่งนั้นเดี๋ยวมันจะเป็นในหนังม้วนเดิมหรือเปล่าอะไรหรือเปล่ามันเป็นความคิดที่มันหลอกหลอนคุณอยู่นะบอกเลยคุณจะไม่ได้เปิดโอกาสให้กับคนดีๆได้เข้ามาในชีวิตของคุณ เดี๋ยวแม่หมอจะให้ไพ่ช่วยแนะนำสำหรับคุณเป็นไพ่ทาโร่สัก3ใบแล้วกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับ ความวิตกกังวลในเรื่องเก่าๆความวิตกกังวลว่าความรักมันจะไม่สมหวังอีกกลัวจะเจอคนไม่ดีอีกอะไรแบบนี้ไพ่อยากบอกอะไรคะไพ่อยากบอกว่าคุณสามารถที่จะ คุณได้เด็กถือไม้เด็กถือไม้คือคนสามารถที่จะเริ่มมี passion เริ่มที่จะค้นหาเริ่มที่จะพาตัวเอง ไปหาประสบการณ์ใหม่ๆได้เสมอๆทุกประสบการณ์มันไม่ใช่เรื่องแย่ๆหรอก เราอย่าคิดว่าประสบการณ์ที่มันผ่านมามันคือเรื่องแย่แต่ประสบการณ์ที่ผ่านมามันสอนให้คุณโตขึ้นสอนให้คุณเติบโตขึ้นตอนนี้คุณเก่งขึ้นนะจากอะไรล่ะก็จากประสบการณ์แย่ๆเมื่ออดีตนั่นแหละแต่ถ้าไม่มีประสบการณ์แย่ๆเมื่ออดีต คุณก็จะไม่เป็นคนเก่งทุกวันนี้คุณจะต้องภูมิใจและคุณจะต้องขอบคุณประสบการณ์ขอบคุณคนคนนั้นที่เข้ามาทำให้คุณเสียใจ คุณเติบโตขึ้นจากเขาอย่างน้อยเขาก็มี ประโยชน์ส่วนหนึ่งอ่ะมันไม่มีอะไรที่เลวร้ายมากดังนั้นสิ่งที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่น่าค้นหาเลยทีเดียวนะคะในสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก Seven of Pentacles คุณรอได้อะมันไม่ใช่ว่าเขาเข้ามาแล้วคุณจะแบบผิดหวังเลยเจอเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการเรียนรู้มันเป็นการเก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆในระหว่างทาง คุณอาจจะได้เจอเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณก็ได้ใครจะรู้ว่าเขาอาจจะเป็นทั้งคนรักแล้วก็ทั้งเพื่อนที่ดีที่สุดคือสิ่งที่คนคนหนึ่งต้องการนะแม่หมอว่า แล้วก็อีกหนึ่งใบ The Magician คุณเป็นคนมีความสามารถอยู่แล้ว คุณจะต้องหาประสบการณ์ให้มากขึ้นคุณจะได้เห็นในมุมมองที่มันต่างขึ้นแล้ว คุณจะมีความมั่งคั่งมากขึ้นอ่ะมันเหมือนคุณจะเก็บเกี่ยวการเติบโตเก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บเกี่ยวความรู้เก็บเกี่ยวความสามารถของคุณไปตลอดเขาน่าจะเป็นคนที่สามารถที่จะเข้ามาใต้สำรับดูสิใต้สำรับเป็น10เหรียญน่ะ เขาอาจจะนำพาความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตมาให้กับคุณ เขาอาจจะเป็นคนที่มาให้อะไรดีๆที่ดูแตกต่าง ดูเติมเต็มจากสิ่งที่คุณรอคอย เขาจะมาเติมเต็มจาก7เหรียญเป็น10เหรียญแน่นอน คนคนนี้ แล้วพลังงานของเขาแม่หมอเห็นถึงความเก่งความฉลาด ถึงแม้เขาจะไม่ใช่สเปคของคุณ เขาจะไม่ใช่คนที่คุณว่าเขาโอเคที่สุดในความเป็น ในการที่คุณวางมาตรฐานไว้หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เขาคือคนที่ มาสร้างความมั่งคั่ง มาสร้างทัศนคติ มาสร้างมุมมองใหม่ให้กับคุณ ให้คุณได้รู้ไว้ว่าการที่มีความรักหรือการที่ได้อยู่กับใครสักคนหนึ่งที่เป็นคู่ชีวิตเป็นเพื่อนชีวิตกันเนี่ย มันไม่ใช่แค่เราจะต้องรักเขาแบบ เป็นความรักที่หวานชื่นอะไรแบบนี้ แต่แม่หมอว่าคนที่รักกันยาวๆ คือความรักแบบ เพื่อนหรือกัลยาณมิตรที่ดี และคนคนนี้ในสิ่งที่แม่หมอเห็นเขาจะมาให้ความรู้ความสามารถกับคุณเพิ่มเติมด้วย คุณจะได้เห็นในมุมมองที่แปลกใหม่อ่ะเขาอาจจะนำความรู้หรือเรื่องราวที่มันดูแตกต่างไปให้คุณได้เห็นโลกที่มันกว้างขึ้น ในสิ่งที่พลังงานของคุณในวันนี้นะ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกเขาจะต้องตื้อใจคุณได้และคนนี้เขาเอาจริงมากๆอ่ะ คุณสังเกตสิคุณต้องสังเกตถ้าเป็นพลังงานของคุณน่ะ เขาโอเคนะเขาโอเคเลยก็ให้คุณพิจารณาดูแล้วกันนะคะ แล้วก็วันนี้แม่หมอว่าถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วถ้ามันตรงมันใช่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ